Aidil tidak nak sila cari yang kita layu, Aidil kita layu. Ah, bila? Tangkut tangkut yang bocah action bay. Aloe tisu, aloe tisu, aloe tisu, aloe tisu. Jangan bawa, jangan bawa lagi. Aloe tisu, aloe tisu, aloe tisu, aloe tisu. Kena bawa, dia aloe tisu. ดูสิม่พี่นไรไม่ไ้กินพิซซ่าหน้าอะไรหกหน้าอะไรอ่าแหมั้นแสดงว่าหนูเองไมไป้กินพิซซ่าจริถ้าหนูกินพิซซ่าหนองบอกหนูต้องาุลาหน้านูต้องตอบได้เมื่อวานหูกินูกินพิซซ่ากูกินหน้าอาหารีทยกูอร่อยหน้าอาหารวยกูยังอร่อยที่สุดใส่หนูได้เลย อะไรที่สุดเวตาไม่ใช่แค่เสียงสีหน้าเวตาลความรู้สึกมันต้องส่งมาทั้งหมดเข้าใจไหมลูกมันมันมันแค่คำพูดไม่ได้สีหน้ามันต้องอานด้วยความรู้สึกมันด้วยตาพูดได้แต่มันไม่มีเสียงเข้าใจไหมลูกกินอะไรด้วอในไอเล็กติใช่ไหมรสชาติอะไรลูกอันค่ะอ่ารหน้าหมากรุกอะไรที่สุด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 อ่านหน้ากระหังการอีกคนนึงกินพิซซ่าอีกคนนึงกินไอติมแล้วที่ไอเล็กไป